รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้รับชม ทุกเพศ ทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเลือกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
เป็นจั่งใดน้อพี่น้องมวลมิตรสนิทกัน อบต. ดอกกำนันกรรมการดอกชาวบ้าน ฟังเสียงกบเขียดฮ้องก้องระงมอยู่ตามทุ่ง มันคือเสียงอนงโก่งคอเอิ้นบักอ้ายให้คืนบ้านเก่าหลัง อ้ายได้ฟังเสียงเขียดฮ้องน้ำตานองร่วงหล่น ได้คิดฮอดแต่หน้ามนคนอยู่ไกลจากบ้านอยากมาต้านกล่าวจา นางเอ๋ยเวรกรรมหยังน้อน้องหล้ามาพรากให้เราจากกันไปคนละบ่อน อ้ายหากคิดนำนางอ้อนต้อนอยากกินข้าวละร่วมพา มันหากจนปัญญาของอ้ายญ้อนเราอยู่ไกลกันคนละที่ คืนมาสาคืนมาอยู่กับอ้ายพี้ให้คือก่อนกี้เก่าหลังนางเอ๋ย
เอาครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ที่ตลาดนัดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเช็คราคางัวควายกันครับผมว่าตอนนี้ราคามันขึ้นหรือลงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าตอนนี้มันเป็นจังไดครับผมเอาตามพ่อเลี้ยงมาครับผม ครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งควายผู้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์อนาคตคือเป็นพ่อพันธุ์พี่น้อง แต่ว่าเป็นลูกของสิงโตสิงโตนี่คือสิงโตของผู้เวียงของพญายออดนะครับ ของพอเล่านะครับ เป็นลูก ของสิงโตผู้เวียงได้พี่น้องเด้อเป็นควายผูควายได้ประมาณสิบสี่เดือนแมันว่าครับเขาถือว่าเป็นเขาตกขั้นซ้อนพี่น้องเขาตกขั้นซ้อนตาจอมไข่เล่าปากคอข้อปากแข็งครับผม อันนี้ถือว่าเป็นควายอ่าผู้เป็นควายที่หนาไปพัฒนาต่ออนาคตคือเป็นพ่อพันธุ์พี่น้องมีขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจ่าขวัญหาบเงินหาบทองครับผมแข้งขาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครับผม สีออกเล่าเขาออกงามหำเสมออันนี้คือ อ่าคำอัตลักษณ์ของควายไทยที่เป็นควายผูเขาเจ้าที่ใส่ประมาณนี้ครับผมสีออกเล่าเขาออกงามหำเสมอ ควายสิบสี่เดือนครับผมตาเป็นตานกเป็ดน้ำเด้อพี่น้องเด้อมีขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจ่าครับผม แข้งขาก็โอเคพี่น้องผู้ใดเห็นสิงโตผู้เวียงตะกอนนี่ของยูน้ำพยอดก็คืออันนี้แหละครับท่ายาดครับผม เอาครับผมมาเบิ่งอัตลักษณ์ของควายไทยนะครับควายน้อยตัวนี้ถือว่าเป็นลูกของสิงโตอัตลักษณ์ควายไทยมีตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางยาวเลยเข้าสันหลังป่าบูหูใบตองซาดเงาหูรัดเงาหูกำอันนี้เป็น อัตลักษณ์ของควายไทยถือว่าโอเคชัดเจนนะพี่น้องเด้อมีเขาตกขั้นซ้อนครับผมผู้ใดสนใจเขาตกขั้นซ้อนก็คือเอาซ้อนหรือเอาบ่วงพี่น้องมาบ้างเกยกันนะครับผมควายตัวนี้เป็นควายผู้อายุได้สิบสี่เดือนนะครับความสูงสูงร้อย ยี่สิบสามยี่สิบสี่ถือว่าเป็นอนาคตของพ่อพันธุ์นะครับเนาะครับเป็นควายผู้เด้อพี่น้องเด้อบัดที่นี่ราคาราคาเราเปิดไว้เปิดไว้หลายปานใดครับไอ้ ราคาเราเปิดไว้สามสิบห้าก็คือสามหมื่นห้าเนาะครับเนาะราคานี่สามารถต่อรองได้ผู้ใดสนใจสนใจอยู่ไกลอยู่ไกลอยากเอาไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อลองโทรมาเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรศัพท์เราไว้เบอร์โทรศัพท์เบอร์ยังไง
สอง
เบอร์ศูนย์หกสองครับผม
หกห้าสี่
ศูนย์หกสองหกห้าสี่
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมเบอร์คือห้อย
โต้งครับ
ห้อยโต้งเด้อพี่น้องเด้อห้อยโต้งครับผมผู้ใดสนใจนะครับอยากไปพัฒนาต่อห้อยห้อยโต้งมาจากไสเนาะครับนี่
ครับ มาจากภูเขียวครับ
ห้อยโต้งผู้เขียวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจนะครับผมลองลองโทรมาครับมาซื้อมาขายมาหามาแวะเด้อครับ ควายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาโอเคมันหมานเด้อห้อยโต้งเด้อครับผมครับขอบคุณครับ ครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งควายมูล่าพี่น้อง มูล่านี่สิถามหาอัตลักษณ์ของควายไทยสิบ่มีได้พี่น้องสิถามหาตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางยาวลอยเข้าสันหลังปลาบูหูใบตองสาดอันนี้บ่มี ตาแต้มแก้มกำข้ออ่องถุงน่องขาวนี่บ่มีครับสันหลังปลาบูหูใบตองสาดบ่มีเพราะว่าควายมูล่าเขาเจ้าสิเอาโครงสร้างเด้อพี่น้องเด้อเอาโครงสร้างใหญ่ๆเพราะว่าไปใส่กับพอใหญ่ๆนะครับออกมาลูกก็สิใหญ่นํนะครับผมพันเทียบแล้วก็คือจังคนไทยได้ผัวฝรั่งล่ะพี่น้องครับกันนี่คือคือประมาณนั้นครับผมโครงสร้างใหญ่ครับมูล่าตัวนี้ครับผม อ่าความสูงสูงหลายปานใดครับพ่อเคนครับ
ร้อยสี่สองครับ
ความสูงสูงร้อยสี่สิบสองพี่น้องครับความสูงสูงร้อยสี่สิบสองเป็นของห้อยเคนเราออกมาได้พี่น้องเด้อครับผมแข้งขากันใหญ่พี่น้องครับสูงร้อยสี่สิบสองบาทที่สถานะตอนนี้ยังบ่ทันท้องแม่นบ่ครับ
มาต้องพร้อมทับแล้ว
อ๋อบ่ทันได้ท้องแต่ว่ามันขึ้นไปรอบหนึ่งแล้วห้อยเคนเรายังบ่ทันทับเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผู้ใดอยากได้ก็คือเอาไปเราไปหาพอดีๆใส่เนาะครับเนาะไปทับเอาคันเบ้า
ถึงรอบนึงแล้ว
คือจังบ้านเล็กที่ยังบ่ทันได้มีทับหรอพี่น้องครับตอนนี้ครับผู้ใดอยากได้ก็คือเอาไปหาพอดีๆทับครับผม ราคาบัตรที่นี่ราคาห้อยเคนเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
เปิดไว้เก้าสิบครับ
ราคาเราเปิดไว้เก้าสิบพี่น้องครับราคานี่ก็สามารถต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ต่อรองได้
ครับผมราคาเราห้องไว้เด้อพี่น้องราคาที่เปิดไว้ก็สามารถต่อรองได้คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับผม บัตรที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เลยครับห้อยเคนครับ
ศูนย์เก้าสาม
เบอร์ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
เก้าสามห้าศูนย์
เก้าสามห้าศูนย์ครับผมเอาหมันๆเด้อครับเด้อเอาผู้ใดสนใจก็ลองโทรมามาซื้อมาขายมาหามาแวะเด้อพี่น้องเด้อมากินยาชุนชุนสุกน้ำใสๆน้ำหอยเค้นไปแล้วครับผม ราคานี่ก็บ่ได้ตัวหลอกต้มตกลมขี่ม้าเถิกลอยเที่ยวทางเลิกเหยียบขี่ม้าจนเจ็บท้องเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ลองโทรมามาซื้อมาขายมาหามาแวะครับผมเอาโอเคครับผมมันๆครับ ครับผม
ห้องไว้สิบห้าครับ
มาเบิ่ง ควายงามเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เบิ่งข้อนะครับผมเบิ่งข้อเบิ่งแข้งเบิ่งขาอันนี้เป็นควายงามเป็นควายตัวเมียครับผมความสูงสูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยสามสิบห้าครับ
ควายสูงร้อยสามสิบห้าเป็นควายจักเดือนครับพ่อเอ๋ครับ
ไว้ที่เขาสองปีแล้วครับ
ควายสีเข่าสองปีแสดงว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้ทับแม่นบ่ครับ
บัวครับไว้สาวครับ
ครับเป็นถือว่าเป็นควายสาวอยู่พี่น้องเพราะว่าควายบางเทื่อเขาเจ้าทับเอาปีแปดเดือนก็มีผู้บางคนก็สองปีห้าเดือนสองปีสามเดือนแล้วแต่นะครับเนาะว่าที่ต้องการประมาณใดว่าโครงสร้างของควายมันสิใหญ่ขึ้นนะครับ เบื้องด้านท้ายพี่น้องครับถือว่าเป็นท้ายบักนาวตัดครับผมควายตัวนี้ครับผม แข้งขาใหญ่ครับผม แข้งขาใหญ่ถือว่าเป็นควายที่น่าพัฒนาต่อความสูงสูงร้อยสิบห้าเป็นควายตัวเมียเพิ่นว่านี่ล่ะไปค่าสามปีบ่ทอหีสามบ่ครับซื้อ งัวซื้อควายซื้อตัวเมียมันจะออกพอออกแพร่แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อมีขวัญทุนเข่าขวัญเท้านางจานะครับผมขวัญบ่ดีคือขวัญไตตาขวัญสีดาห้องไห้ครับผมขวัญไตท้องขาซ่องน้องฮี่ ขวัญปันพื้นแม่ธรณีขวัญไม่ห้างเปิดสินสิอยู่ตรงคอพับนะครับบ่มีนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นขวัญบ่ดี แต่ว่าควายตัวนี้มีขวัญทุนเข่าขวัญเท้านางจา ถือว่าเป็นขวัญดีครับผมเบิ่งหน้าตาเด้อพี่น้องเด้อมีอัตลักษณ์ของควายไทยมีตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางยาวเลยเขา สันหลังปลาบูหูใบทองซาดอันนี้ถูกต้องตามอัตลักษณ์ของควายไทยครับผม
ครับผม
วันที่นี่ห้อยเอเปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
เปิดไปสิบห้าครับ
ราคาห้อยเอแล้วเปิดไว้สิบห้าก็คือแสนหานะครับ
ครับผม
ราคาแสนหาราคาสามารถต่อรองได้พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลสนใจอยากไปพัฒนาต่อนะครับผมราคาเราเปิดไว้คือแสนหา
ครับผม
ครับผมแสนห้าบัตรที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เบอร์ยังครับพ่อเอครับ
ศูนย์แปดห้า
เบอร์ศูนย์แปดห้า
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งครับผมเอาผู้ใดสนใจอยากได้ก็คือลองโทรมาเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้รับแต่ย่ำนอนรับครับผมเอาหลังจากเบิ้งแม่นี่เรายังมีอีกแม่หนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ครับผม อันนี้เป็นควายสาวคือกันเป็นบ่ครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นควายสาวพี่น้องครับด้านท้ายก็ถือว่าโอเคครับผมด้านท้ายเป็นท้ายบักเน่าตัดนะครับผมเงาหางรัดเงาหางกำแข้งขาใหญ่นะครับมีขวัญทุ่นเข่าขวัญเข่านางจ่าขวัญหาบเงินหาบทองขวัญรับแอกครับผมอันนี้ถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งนะครับผมเบื้องด้านหน้าเบื้องด้านตาพี่น้องเขาถือว่าเป็นเขาตกขั้นซ้อนครับผมเขาตกขั้นซ้อนก็คือเอาซ้อนหรือเอาบ่วงมาว่างเกยกันได้พี่น้องเด้อขวัญทุ่นเข่าควายตัวไหนที่มีขวัญทุ่นเข่าเขาว่าควายตัวนั้นสิบ่ตายโหงครับผมอันนี้คือเว้าตามปราชญ์โบราณที่สารเขาเจ้าเว้าไว้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ว่าที่นี่มีขวานหาบเงินหาบทองนะครับผมแบนท้ายนะครับสวาบสวงก็ถือว่าเต็มสนับสวงเต็มคันสวาบสวงลึกเนี่ยเขาจะว่าควายสีบ่ใหญ่นะครับเลี้ยงไปมันก็สิจอยอยู่บ่เศร้าแต่ว่าตัวนี้สวาบสวงเต็มนะครับท้ายเต็มถือว่าเป็นท้ายบักนาวตัดความสูงตัวนี้สูง
ร้อยสามสิบแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดพี่น้องสูงกว่าตัวเมื่อกี้อยู่น้อยหนึ่งนะครับผมถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งตัวนี้ได้จักเดือนแล้วครับจักปีแล้วครับเนี่ย
ได้สองปีกว่าครับ
ตัวนี้ได้สองปีกว่าครับผมราคาที่หอยเอเปิดไว้เปิดไว้หลายปานใดครับบัดนี้
สามแสนครับ
ตัวนี้เราเปิดไว้ราคาสามแสนพี่น้องเป็นควายสายใดก่อนครับนี่
ลูกยอดขุนพลครับผม
เป็นลูกยอดขุนพ้นพี่น้องครับราคาราคาเราเปิดไว้สามแสน
ครับผม
อ่ามีใบมีเอกสารยืนยันชัดเจนบ่ได้ตัวหลอกต้มตกลมฉีมาเถิกลอยเที่ยวทางเลิกเหยียบฉีมาจนเจ็บท้องเด้อพี่น้องเด้อครับผมราคานี่เราเปิดไว้สามแสนครับผม การผู้ใดซื้อไปก็คืออ่าไปทับเองนะครับเนาะ
ครับ
อ่าถือว่าผู้ใดอยากได้พอดีๆก็ไปทับเอาครับผมถือว่าตอนนี้เป็นบ้านเลขที่ที่ยังไม่มีทับเลยพี่น้องกันเปรียบเทียบแล้วครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาครับเอาย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงนะครับพ่อเอ๋ครับ
ศูนย์แปดห้า
เบอร์ศูนย์แปดห้า
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมามาซื้อมาขายมาหาว่าแม่ได้พี่น้องเด้อเพิ่นว่าไก่ค้อยไก่แต่บ้านหัวให้ดอกหน้าสวนไก่ค้อยไก่แต่ม้วนมูเฮือนกับเราส่วนว่าจ่าเจ้าสองเฮาจะได้ห่างต่างคนเป็นสิอยู่ต่างบ้านความเบาจะห่างกันเพิ่นว่าเอาโอเคมันๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวให้มาเบิ่งควายไทยสายพัฒนาถือว่าเป็นควายสายพัฒนาความสูงตัวนี้สูงหลายปานใดครับนี่ครับ
อ่าหมานเราเนาะ
ประมาณประมาณครับผม
ร้อยร้อยสามสิบสามเนี่ย
ประมาณร้อยสามสิบสามเด้อพี่น้องเด้อครับ เอ่อเป็นควายแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะเป็นควายแม่ลูกลูกแม่ลูกได้จักเดือนแล้วครับนี่
ครับครับลูกแม่ ลูกได้สามเดือน
ลูกได้สามเดือนสถานะตอนนี้คือท้องว่างนั่นป่ะครับ
ท้องว่างครับท้องว่าง
ท้องว่างพี่น้องครับท้องว่างครับผมตอนนี้แต่ว่าลูกได้สามเดือนความสูงสูงประมาณสูงร้อยสามสิบกว่าครับผม ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ไปพัฒนาต่อเดี๋ยวสิถามเบื้องราคานะครับผม วันที่นี่ราคาที่เปิดไว้เปิดไว้หลายปานใดครับนะครับ
เปิดไว้แปดหมื่นเจ็ดครับ
ราคาเราเปิดไว้แปดหมื่นเจ็ดพี่น้องคือซื้อตอนนี้คือซื้อหนึ่งได้สองนะครับเนาะ
ครับ
ถือว่าซื้อหนึ่งได้สองซื้อเฮียนได้ซ่านบ้านแหได้ป่าไข่เอาเมียไม่ได้ลูกพร้อมจังสิได้ซอยงานเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นควายไทยสายพัฒนาครับผม อ่าเบิ้งแข้งขาเบิ้งด้านไทยครับพอดีมีพี่น้องเกษตรกรผู้ใดสนใจนะครับอยากเอาไปพัฒนาต่อนะครับ อ่าที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้คือเบอร์หยังครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง
หกหกสอง
หกหกสอง
แปดแปดห้าสองครับ
แปดแปดห้าสองครับห้อยหยังครับผม
ห้อยโฮมครับ
ห้อยโฮมพี่น้องเด้อห้อยโฮมครับผมเอามันๆเด้อครับเด้อเอาครับผม
ครับ
เอาพี่น้องครับว่าเบิ้งควายสายพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อเดี๋ยวสิถามเราเบิ้งแต่ว่าได้ยินข่าวๆว่าว่าราคาเราเปิดไว้บ่สูงก็เลยอยากให้พี่น้องเฮาได้เอาไปเลี้ยงเอาไปเกียร์พี่น้องผู้ใดมี หัวอาหารมีหญ้าดีๆครับเอาไปใส่นะครับผมวันที่นี่สถานะตอนนี้ท้องว่างเลยครับ
ท้องว่างครับ
เป็นควายท้องว่างนะครับเนาะ
พร้อมผสมคือเก่าครับตัวนี้
อ๋อแต่ว่าพร้อมผสมแล้วนะครับพี่น้องเบิ้งโค้งสางครับสูงหลายปานใดครับนี่
โอ้สูง ก็ผมไปสี่ร้อยสามหกสามเจ็ดนี่ครับ
ร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดพี่น้องราคาราคาห้อยเค้นเปิดไว้หลายปานใดกว่าครับนี่
สี่สิบเจ็ดนะครับ
ราคาเราเปิดไว้สี่สิบเจ็ดพี่น้องครับของห้อยเค้นครับราคาเป็นตะฟังตะฟังพี่น้องราคาสามารถเกษตรกรสามารถจับต้องได้ครับผมเบิ้งโค้งสร้างพี่น้องครับสูงร้อยสามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดอยู่ได้พี่น้องเด้อครับผมเป็นเตาไปเลี้ยงอยู่พี่น้องราคาเพราะว่ามันสมน้ำสมเนื้อครับผม ปัจที่นี่ราคาที่เปิดไว้นี่ราคาสามารถต่อรองได้นะครับเนาะ
ต่อรองได้ต่อรองได้
สี่สิบเจ็ดเป็นป่ะครับ
ครับผม
ราคาสี่สิบเจ็ดของห้อยเค้นเด้อพี่น้องเด้อสนใจอยากเอาไปพัฒนาต่อเอาเบอร์โทรศัพท์ห้อยเค้นอีกทีหนึ่งนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
เบอร์ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
เก้าสามห้าศูนย์
เก้าสามห้าศูนย์เอาโอเคครับมันๆเด้อครับเด้อครับผม
ครับ ครับ
มือนี่ควายบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง ครับผมมันก็จะมีปลาไปนะครับแต่ว่าส่วนมากก็เป็น ควายสายพัฒนาควายบ่งามพอเลี้ยงภูเม็งเลยบ่ไทยก็เลยเลือกหาตัวใดที่คล้ายๆให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้เห็นนะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อคันเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆครับผม แล้วก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้คิดสิเลี้ยงควายขันเลี้ยงควายดอนก็เป็นควายเขาค้ำเลี้ยงควายดำเป็นควายเขาแก้วเลี้ยงง่ายแล้วขายตัวละล้านสองล้านเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม